รอโหลด Blue Archive ครับ <laughs> ลายก่อน BlueStacks
Just a minute more of your time. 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 Mm.
Birthday อ๋อลืมไป มันต้องพิมพ์เอง เพราะใน Steam แล้ว birthday โอเคกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาให้กันอีกแล้ว วันนี้เราอยู่กับเกม Blue Archive PC นะครับ เนาะก็วันนี้วันที่ สี่ กรกฎาคมเนาะตอนนี้ก็เปิดให้เป็นทางการที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวานเมื่อคืนนี้แล้วกันใช้คำว่าเมื่อคืนนี้มีข่าวว่าตอนรุ่งเช้าจะมี Blue Archive เปิดใน Steam นะครับใน ซี พี ซี นี่แหละนะประมาณแปดโมงเช้านะครับและวันนี้ก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Blue Archive บน พี ซี นั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาในเกมกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับจากแต่ก่อนที่เราจะเล่นใน Emulator อะไรพวกนี้เนาะตอนนี้เราก็สามารถเข้ามาเล่นใน พี ซี บน Steam ได้แล้วนั่นเองนะครับก็จะสะดวกมากขึ้นนะครับกดอะไรได้ง่ายมากขึ้นนะโอเคลองลุยกันเลยโอเค link account อะไรก็เข้าปกตินะครับก็มันจะเข้าให้กับเบราว์เซอร์เนาะแล้วก็เรามาเข้าในอ่าในเกมอีกทีหนึ่งนะครับเอาว่ะฮิตเซนเซ
ハット先生、今日もお疲れ様です。
โอเคก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะโอ้โหรู้สึกดูลื่นไหลมากขึ้นแล้วก็ภาพชัดมากๆโอ้โหนี่คือภาพชัดระดับ Full เอช ดี
はい、レンリアろくじゅうはちの。
โอเค skip เลยโอ้โหชัดมากครับแล้วก็ด้วยความที่ตอนนี้มันเปิดของ พี ซี แล้วนะครับโอ้อันนี้ก็ขึ้นมาเป็นเพจของภาษาไทยเออเพราะว่าผมเล่นเป็นภาษาไทยด้วยมั้งมันก็เลยขึ้นมาเป็นภาษาเป็นภาษาไทยนะครับอ่าแล้วก็การอ่ารายเดือนเติมเงินอะไรพวกนี้ก็สะดวกมากขึ้นเนาะเนื่องจากกดผ่าน Steam ได้เลยนะครับอ่าอันนี้ก็จะมีขึ้นด้วยว่าแบบ space bar enter confirm อะไรอย่างนี้นะเอออะไรประมาณนี้ เอส ซี เป็น cancel นะครับอ่าอันนี้ก็ ดับเบิลยู เอส ดี camera ในนี้ได้อ่ามีกด dialog หนึ่ง สอง สาม กด A เป็นเปิด auto on off เนาะอืม skill ก็หนึ่ง สอง สาม S ก็ speed นะครับแล้วก็ A auto เหมือนเดิมประมาณนี้นะกันเนาะเออสะดวกมากขึ้นนะผมว่าสะดวกแบบสะดวกเยอะเลยอ่ะเออแล้วก็มีหกสิบ frame rate Full H I Full Screen อ่ามีปรับ VSync ด้วยเหรอปิดไปเลย Anti อันนี้เปิดได้ไหมเนี่ย เปิดไว้แล้วกัน เออ โอเค ตรงนี้อะไรอะ Accelerate Rendering Mode Com จะมี Standard แล้วก็ Compatibility เนาะ เออ คือ คือ เออ กู กูพูดไปก่อนนะคืออะไรไม่รู้ เออ นะครับ โอเค ภาษา ภาษาไทย อ่ะ แล้วก็รีเกมรอบหนึ่งแค่นั้นนะครับ title อันนี้ก็ random ไป ที่จริงไม่ต้อง random ก็ได้นะ เออ ครบแล้วห้าปีก็ห้าปีไป แต่ random ไปดีกว่านะ โอเค Display Shortcut ก็เปิดไว้เหมือนเดิมนะครับเนาะ เผื่อแบบเอาไว้ดูพวกปุ่มว่า เอ้ย ปุ่มนี้กดอะไรยังไง นะ อ่า ที่เหลือก็เหมือนเดิมครับ เหมือนใน อ่า อะไรเขาเรียกว่าไง เหมือนใน ในโทรศัพท์เราเลย ในตอนเล่นเนาะ อ่า ประมาณนี้ โอเค รีเกมรอบหนึ่ง คือถ้าถามว่าภาพที่เล่นเนี่ย มันตอนนี้ที่เห็นคร่าวๆนะ ในหน้า Live ทู ดี ในหน้าเกมเนี่ย ถามว่ามันแตกต่างกันมากไหม อ่า ถ้าตรงหน้าเกมตรงเนี้ย มันยังไงก็ต่างนิดนึง เพราะว่ามันก็เป็นเหมือนสิ่งที่เขาทำไว้แล้วนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันชัดขึ้น แบบเห็นได้ชัดเลยนะ ชัดแบบชัดมากๆนะครับ เนาะ ไม่ ไม่ดูว่ามันจะเป็นเบอร์อะไรเลย ซึ่งอันนี้แหละคือสิ่งที่ตามหามาตลอดนะครับ ก็คือความชัด ความคมชัดที่เราใฝ่หามาตลอด แล้วความลื่นไหลของเวลากดด้วย เพราะว่าเวลากดใน อีมู อ่ะ มันจะมีความ อ่า หน่วงนิดนึง อะไรประมาณนั้นนะครับ พอมันได้มาอยู่บน พี ซี แล้วเนี่ย มันราบลื่น ลื่นไหลแบบที่ต้องการจริงๆ โอเค เมื่อกี้มันรีนานมาก ก็เลยต้องปิดเกมเข้าใหม่ โอเค เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตรงหน้าเกมอ่ะ อย่างแรกเลยเรามาดูหน้าเกมแบบ คืออะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันชัดแบบคมมากนะครับเนาะ ก็ พี ซี อะแหละ เออ ต่อมาเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันต่อ โอเค ก็เข้ามาสู่หน้าเมนูนะครับผมเนาะ ก็ทุกอย่างก็คมชัด อืม คมชัด คือ โอ้โห ดูดิ กดคาเฟ่ขึ้นเลย <laughs> ไม่ ไม่เหมือนใน อีโม แม่งกดตั้งนาน แม่งกว่าจะขึ้น เออ โอเค แล้วก็เลื่อน scroll เมาส์นะครับ เป็นการปรับเนาะ ความแบบใกล้ไกลของในโหมดคาเฟ่นะครับ อ่ะ
先生、距離
โอ้โห
近いよ。
มันลื่นไวมากนะ
嫌とは言ってない。
อ่า ไอที่มันเคยบอกว่าจะปล่อยเมื่อเดือนที่แล้วเนาะ
私は百花繚乱だもの。
ประมาณปลายเดือนเนี่ยแหละ วันไหนไม่รู้จำไม่ได้
半端なことはできない。
นะครับ คือมันก็มีหลายคนนะที่แบบว่าคิดว่า
私は百花繚乱だもの。
เกมนี้มันจะแบบ
半端なことはできない。
อาจจะเลทไปหลายหลายเดือนเลยประมาณนี้เออ ก็คือแบบพอเห็นเขาว่ามันไม่มีกำหนดเนี่ย มันก็เริ่มไอ้นี่ใช่ไหมเริ่มกลัวว่าแบบเฮ้ยเราจะไม่ได้เล่นกันแล้วหรือไงอะไรประมาณนี้อืมนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามาไวมากนะมาไวมาก <laughs> หลังจากที่ประกาศไปแล้วก็พอมันอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ย มันก็เปิดบน พี ซี ได้นะครับเนาะอาจจะเป็น อะไรหลังบ้านอะไรเขาก็เรียบร้อยแล้วแหละมั้งเออก็เลยแบบเสร็จไวมากนะครับอืมค่อนข้างดีเลยนะครับโอเคในส่วนของเล่น gameplay เดี๋ยว
いちごミルクは。
ลองไป ในส่วนของ เนื้อเรื่องกันโอ้โหคือคือมันชัดมากๆเลยนะครับผมเนาะเออเนี่ย ตอนนี้ภาพในอ่าอะไรนะภาพที่ผมตัดต่อเนี่ยเวลาตัดต่อ มันผมก็ปรับแก้แล้วเพราะว่าแต่ก่อนแม่งดูไม่ค่อยชัดเลยใช่ไหมเออตอนนี้ผมก็ปรับแก้อะไรเรียบร้อยละ
うーん。
โอเค มาเดี๋ยวลองมาเล่นซะด่านหนึ่งแล้วกันเนาะอ่าเอาเป็น ด่านนี้เป็นสู้ข้ามขั้นนะครับ เนาะอ่าลองลองเข้าไปสู้ซะด่าน นะ โอ้โหชัดมากอะ่ะเนี่ยภาพตรงนี้ก็ชัด โหคือมันคุณภาพมันขึ้นมาเยอะมากครับ
コンディションは万全。
โอ้โหดูลื่นไหลโหลดไวมาก
まだ決勝にやっていたわ。
うん。
โอ้โหสุดยอด
これ
โอเคอันนี้เราก็
いっぱいかけちゃいます。
skill โอ้โห <laughs> ไม่เคยเห็นฮานาโกะในระบบ Full เอช ดี มาก่อน
さあ、一緒に行くわよ。
โอ้โห skill ลื่นไหลมากครับลื่นไหลเยอะแบบเยอะมากๆเพราะว่าในอีโมบางทีมันกินสเปคเรามากขึ้นใช่ไหมเออแต่พอมันเป็นแบบเนี้ย
ありがとうございます。
隠れます。
มันปรับได้ดีมากเลยเออทำได้ดีมาก
いい香り。
ผมว่าเขาเอาติไมซ์มาดีนะ
着いたら行くわよ。
เออไม่มีลงมีแหลกอะไรเลย
いいよ、任せて。
แต่หน้า skill การใช้ skill อะไรนี้ก็คือแบบ
一人で。
ชัดแบบเห็นได้ชัดเลยครับ เออ คือ
今。
ในแท็บเล็ตผมอะไรอ่ะบางทีผมก็ลงเกมไปเยอะไงเออบางทีผมก็จะ
もっと
เลือกเลือกเกมไว้ลงเล่นบ้าง อืมก็เลยต้อง ก็เลยต้องแบบตัดบางเกมออกไปก็หนึ่งในนั้นก็เกมนี้แหละเออ
通じないよ。
กันโอ้โหเท่เท่
おじさん、強くなったよ。
ไม่ได้มาชมอะไรเลยมาชมแต่ความ ชัดระดับ Full เอช ดี
もう安心していいよ。
ดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับดูดีขึ้นเยอะ ไม่ไม่รู้ว่าคลิปนี้ผมพูดไปกี่ชัดแล้วนะแต่แม่งชัดจริงๆ ชัดแบบ ชัดสัสๆอ่ะเออชัดแบบชัดมากๆเออจะไปพูดว่าชัด อือๆเลยก็ไม่ได้เออ โอเคนะโอเคมันก็มีตู้อะไรมาด้วยนะครับแล้วก็มีแจกตั๋ว มาด้วยนั่นเองนะครับเนาะเพราะว่า เขาเหมือนแบบฉลองการเปิดด้วยนะครับฉลองการเปิดก็แจกตั๋วมา ด้วยนั่นเองนะครับเนาะเอออย่าลองไปดูในไอเทมหน่อยนี่ก็แจกตั๋วมาใบหนึ่งนะครับเนาะ ใช่ไหมใบใบหนึ่งเนาะเออที่เขาแจกนะครับก็มีแจกมาใบหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วแล้วก็ในการซื้อพวก อ่าของอะไรพวกนี้เนี่ยผมว่ามันมันทำราคามาเหมือนเดิมเหมือนเดิมราคาเหมือนเดิมครับ Steam ใน Steam กับ ใน อีมูเอ้ยใน Android ก็ราคาเท่ากันนะที่ดูเนี่ยอืมสามห้าบาทเก้าเก้าสองสี่เก้าเนี่ย อืมอ่ะแต่ว่าผมว่ามันจะสะดวกขึ้นตรงที่ว่าเราพอกดซื้อใช่ไหมครับ นี่ครับขึ้นหน้า Steam ที่มาเป็น อ่า wallet เนาะก็ให้เราจ่ายได้เลยนะครับในการที่แบบเรามี Steam Wallet อย่างเงี้ย เราอาจจะแบบขายของในเกมอื่นๆหรืออะไรอย่างนั้นหรือว่าเราเติม Steam Wallet ลงไว้ใน อ่า Steam เราอย่างเงี้ยนะครับเนาะมันก็จะแบบเราสามารถใช้ Steam Wallet ในการที่จะจ่ายเงินในส่วนนี้ได้นะครับแต่ว่าถ้าใครแบบ เริ่มเอ่อรู้สึกว่าตัวเองแบบเอ้ยคือคือในการเติมครั้งหนึ่งอะครับมันต้องเติมสามร้อย อะไรประมาณนั้นเนาะสามร้อย Steam Wallet นะอะไรประมาณเนี้ยอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะบางคนก็จะแบบว่าเฮ้ยเราไม่สะดวกเติมแบบเนี้ยเราเติมแบบอื่นได้ไหมอันนี้น่าจะมี top up ในส่วนของน่าจะมี top up ในส่วนของ Blue Archive ของเขาอยู่แล้วเนาะก็ต้องลองไปหาดูใน Nexon หรือ ในอะไรต่างๆแล้วก็ต้องลองไปหาดูนะครับเนาะเออนะครับ อ่าผมไม่แนะนำให้เติมร้านนะเออแนะนำเติมตรงดีกว่านะครับถือว่ามันเป็นสนับสนุน ไอ้นี่ไปด้วยนะอืมโอเคแล้วก็มีแพ็ค ที่ผม น่าสนใจอยู่นะสามสิบห้าบาทเนี่ยเออ อันนี้หกสิบเพชรแพ็คคุณครูมือใหม่สิบห้าบาทแต่ได้เพชรหนึ่งร้อยยี่สิบ คุ้มนะเออ นะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองซื้อ ให้ดูสักอันดีไหม อันนี้แพ็คมือใหม่ซื้อได้สามครั้งแล้วก็ได้เพชร สี่ร้อยสี่สิบก็ประมาณห้าร้อยนะครับเพชรห้าร้อย ถ้าเราลองซื้อมาผมมีเท่าไหร่เมื่อกี้ สาม สาม สามเอ็ดเวลาเราเพิ่มเงินเนี่ยครับมันจะเพิ่มมาเป็นยอดๆอย่างนี้เนาะ อาจจะมีขั้นต่ำเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับหรือว่าถ้าใคร ต้องการในราคาที่ตัวเองต้องการเนี่ยก็ลองไปหาร้านที่เขามีจำหน่าย Steam Wallet เอ่อจำหน่ายพวก อ่า key อะไรพวกเนี้ย key Steam Wallet แล้วก็มาเติมใน Steam เราก็ได้นะครับมันจะมีราคา ย่อมเยาเลยยี่สิบบาทก็มีสามสิบบาทก็มีห้าสิบบาทก็ยังมีนะครับก็ลองไปหากันดูนะ Steam Wallet นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมลอง เอาเป็นราคาที่เอื้อมถึงก่อนเลยกันก็คือสิบห้าบาทนะครับก็เดี๋ยวลองมาแพ็คหนึ่งนะสำหรับหนึ่งร้อยยี่สิบตรงนี้นะครับก็ซื้อมา อ่าเราก็จะทำการไม่รู้ว่า Steam อ่า มันจะขึ้นไหมนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองปิดไลฟ์อีกอัน อ่าถ่ายอีกแบบนึงกันโอเคเอาเป็นว่า <laughs> ไอที่ผมพูดไปเมื่อกี้มันไม่ขึ้นนะครับเอาเป็นว่ากดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะขึ้นหน้า อ่าจำหน่ายอะไรก็แล้วแต่แหละเออก็ ไปลองกดกันดูนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมลองซื้อสิบห้าบาทให้ดูก่อนนะกันอันนี้เป็นเงินใน Steam ผมที่ผมขายของไว้บางส่วนนะครับเนาะอ่ะก็ซื้อมาสิบห้าบาทโอเคนี่เข้าแล้วนะครับน้องก็ ซื้อง่ายจ่ายคล่องอะไรประมาณนี้นะก็ซื้อมาเรียบร้อยนะครับก็จะมีของเข้ามา ประมาณนี้นั่นเองนะครับเนาะเออนี่ไงก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ อืม ก็ประมาณนี้นะกันนะครับสำหรับ part นี้เนาะโอเค งั้นก็วันนี้ขอตัวลาไปแล้วแล้วกัน ใครที่ชอบอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาแนะให้ดูกันประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ Blue Archive บน พี ซี นะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
Tonight it comes alive.